ก็สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะ กล่องสุ่มนะครับ แกะกล่องสุ่มกล่องสุดท้ายของวันนี้นะครับส่งทีเดียว3กล่องนะครับ ก็นี่แกะไปแล้วนะ นี่อันนี้รีวิวไปแล้วนะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ รีวิวไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องนี้กันดีกว่า ว่าจะได้อะไรนะครับ สั่งจนลืมฮะ บอกจริง ผมเรียงทำลายไม่ถูกครับเดี๋ยวละวันนี้ผมสั่งพระนี่ โอ้โหหลายกล่อง นะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เหรียญราชันเปล่าวะ อ๋อเหรียญราชันพันล้านที่เขาฮิตฮิตกันเนี่ย ที่เขาฮิตฮิตกันตอนนี้ราคากำลังขึ้นเลยเนี่ย โอ้โหและสร้างน้อยด้วย นี่ นะครับเหรียญรุ่นราชันหมื่นล้านหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนพระราชมงคลวัชราจารย์ เปิดออกมาครับ โอ้ย ทองทิพย์ซาติน ทองทิพย์ซาติน โอ้ยสวยสวยมาก เป็นเหรียญครุฑนะครับเป็นซีรีส์2นะครับซีรีส์2โอ้ยตองเกือบตอง5พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งเกือบตอง5พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งเกือบตอง5 5 5 4รวมกันได้14นะครับเลขมันเกิดผมพอดีเลยนะฮะเลข14นะครับ เหรียญราชันพันล้านนะครับนี่กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ นะ นะครับกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นี่ นะครับแจกฟรีเขาแจกฟรีนะโอ้โหแย่งกัน <laughs> กว่าจะได้ นะครับ กว่าจะได้นะครับต้องไปแข่งกับเขาอีกนะครับ นะฮะนี่ สวยงามนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันดีกว่า มาดูโค้ดกันดีกว่า